ทำไมมันโดนระงับใบอนุญาตหรือไง
สวัสดีครับ วันนี้มาตกกุ้งกันอีกแล้ว แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตกฝั่งปทุมนะครับ ได้ข่าวว่ากุ้งเข้าเยอะเลยแต่ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่จะจอดแวะกินข้าวหน่อยกินราดหน้าอีกแล้วนะครับราดหน้า สิริวัลราดหน้า สาขา เอ้ยไม่ใช่ มีอยู่สาขาเดียว
ที่เดียว
<laughs> ร้านอยู่ไหนครับ
วัดกำแพงครับพิบูลสงครามยี่สิบสอง
เอ้ย ให้ดูบรรยากาศ วันนี้ก็มาลงที่แรมตรงนี้นะครับ
ชื่อแรมอะไรครับ
นัดมานะ แอดท้ายเกาะ ท่านใดสนใจติดต่อได้ครับ
อืม
วันละห้าพัน ไปทุกที่ <laughs> ที่ยิ่งมีเบียร์นี่ไปหมด
ห้าพันเมียไม่ให้ไปหรอก
โอ้ย โอ้โหยไอสัตว์ ของแท้ เฮ้ย เอาอีกแล้ว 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 อุ้ยอุ้ยดูดิ
อุ้ย
โอ้ย ไม่อยู่ เอา
มาเลย
เอาเฮียคันนี้ก็เอา โอ้โห ของแท้ว่ะ ดูดิ ดูดิ
โอ้
โอ้ย
เหี้ยใหญ่อยู่ป่ะ
อยู่อยู่
เปิดอยู่แล้ว อุ้ย
ไอ้เหี้ยกุ้งหรือปลาวะ
โอ้ย
ใหญ่อะเนี่ย ไอ้สัตว์
ปลา
ปลาไอ้นี่ โอ้
อุ้ยขาดเหรอ ขาด
ขาดดิ ปลาอะไรรู้ไหมปลาบู
นะ
เออ ดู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 ไอ้เหี้ยคันนี้ เนี่ยกุ้งแล้ว
เย้ยใหญ่อย่างนี้รักแล้ว
โอ้ย กด ไอ้เหี้ยกุ้งหรือปลาวะ โอ้ยพันพันพัน
เหี้ย
กุ้ง ไอ้สัตว์ตัวเบ้อเร่อเลย
ไอ้เหี้ยของใครเนี่ยของผมก็โดน ไอ้เหี้ยของถึงแล้วนะ ของที่ดินเลย
โอ้ยสัตว์
ของผมก็โดนไอ้เหี้ยกุ้ง เจ็บแม่
อู้
โอเคว่ะตัวนี้ไอ้เหี้ย
สัตว์ เบาๆเบาๆ เฮีย
อุ้ยดีพลัสของผม
โดนคู่เลยเจ็ดแม่
ครับผม หยุดแม่ อุ้ย
ไอ้เหี้ยผ่ะ
ที่แรกที่แรกผมนึกว่าไอ้นี่นึกว่าสายพี่ล่าของผมไม่ใช่เว้ยผมลงยก
อืม
อุ้ยพี่รัต แม่ จับติดตกเลยพี่ไม่ได้ไปแล้วแถวนู้นนะพี่นะ
เออ
ใกล้ๆเลยนะ
ไอ้เหี้ยจับทีจับ
ดิ พี่รัตพี่รัตจัดกล้องเลยนะดูกล้าม
เออ
โอ้โห
สองขีด
โอ้ นั่นไงตัวใหญ่ด้วย
อือหือ
หาหา แต่ผัดกะเพราโอ้ยยำ
อ่ะเออ
โอ้ยแต่ปลาก็ดีใช่ไหมนะ
มัน สั่นนิดเดียวเนี่ยดูดิ ลองยกดูนะครับ โวง อยู่
เนี่ย ไม่ใหญ่
ข้างในว่ะอึ่ง
บอกแล้วอยู่ข้างใน
ไปเดี๋ยวป่ะ
เมื่อกี้แล้ววิ่งออกขวาเมื่อกี้วิ่งออกขวาพี่
<laughs> ต้มยำ
ก็ดูเลยของผมซ้ายมือเนี่ยเงียบกริบเลย
เออปลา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  เฮ้ยอ่ะ น้ำแรงด้วยไม่ใช่อะไรพี่ว่า เหยื่อแม่งเนี่ยดูดิสายตึงโพะเลย เอาไอ้เหี้ยแดกว่ะ เอาเอาเอาเหี้ยแดกว่ะ
เออ ยกมา ตามแล้วแหละ
ปลาปลาเข้าในว่ะ
นอนกว้างแล้วกดไป เนี่ยเหรอ
เข้าอีกหน่อยนะ
หน่อยนึง
ไอ้เหี้ยของพี่ก็เอาแล้ว
ดูเมื่อกี้มันไม่ได้เอาพี่รัฐ
ไอ้เหี้ย
เหมือนนี่แล้วมันโดนดินอะ
นี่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  นี่ไง
ใหญ่ด้วยครับ
โอ้โหหลุด
ไม่รู้ ไม่ใหญ่ จะได
ใหญ่ใหญ่ให้ญ่
<laughs> อีสันไม่ได้เกี่ยวนี่ด้วยบอกแล้วนี่นี่ดู เกี่ยวฟรีเลย <laughs> กระแทกหน่อย
เยี่ยเมื่อกี้ของพี่ก็เอา
ที่บอกแล้วไม่กุ้งไม่เข้าใน
ของคันเลยเอาเดี๋ยว อันนี้ไม่อยู่นะครับอันนี้โอ้โหเดินแล้วไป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 แล้วโอ้โห
ตกเนี่ย
โอ้ยไม่อยู่นะครับแต่คันเนี้ย นี่ไง
มาเรื่อยๆ เดี๋ยวแล้ววันนี้เรา ว่าเขาตกกันสี่ห้าสิบตัว เขาแดก
นี่ไง <laughs> ตึงเลยตึงเลยดูดูมันดึง อุ้ยเหี้ย โอ้โหโอ้โหอะไรวะ โอ้โห
โอ้ใหญ่เลยอ่ะ กุ้งหรือปลา
กุ้งแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วอือหือปลาแล้ว ปลาอะไรวะ สัตว์ดึงคันเกือบตกน้ำ โอ้ย
เรียน
ตะเพียน เอาเอาเอาคันนี้ก็เอาเอา เฮ้ย เหนื่อยเนี่ย
นายก
อืม เนี่ยครับของแท้นะครับ ของแท้ดึงแล้ว เจอตัวแล้วครับ โอ้โหไอ้เหี้ยลูดหลุด โอ้ย ฝา ฝายาวเลยครับ เอาแล้วอึง ไอสัตว์ขวายาวเลยไอ้เหี้ยคันคันขาวก็เอา โอ้ยกล้ามาแล้วเอาอึงเอาหน่อย ไอสัตว์ติดไอ้นี่ด้วย นี่โปอึงเอาขึ้นมาแล้ว
โอ้ดอไอสัตว์หนีบกู
น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับหัวน้ำขึ้นนะ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะจับดีรอชมกันต่อไป
หม้อห้อม แต่ว่าข้างล่างเนี่ยไม่เห็นเพราะว่าอยู่ในรถ พี่ฟางก็เลยถามทางว่า
อุ้ยหลุด
คุณครับถ้าตรงไปมันมีทางออกไหม สิ่งที่สองคนนั้นตอบมาตอบมาด้วยน้ำเสียงตกใจนะคะว่า พี่พี่ รีบเลี้ยวรถกลับเลย เขาบอกให้ผมอะไปเลี้ยวแยกข้างหน้า
เอาอยู่
ถ้าตรงไปมันไม่มีทางออกเมื่อกี้ผมขับไปแล้วก็ไม่มีทางให้ผมเลี้ยวเลย
<laughs> อึง ลงหม้อเลยวะ
พอพี่ฟางฟังแบบนั้นพี่โทษค่ะ พอพี่ฟางฟังแบบนั้นนะคะ
เฮีย
แกก็แบบ
ดีย้ายฝั่ง
เริ่มเริ่มเริ่มกังวลแล้วว่าเอ๊ะ มาเส้นไหน ค่ะพอ แกฟังสองคนนี้แก
โอ้ยย้ายฝั่งว่าดู เอ้าไอ้เหี้ยโอ้โห ยังใหญ่ ไอ้สัตว์ จับตอนไหนก็ไม่รู้ นี่ครับคันคันนี้นะครับเอาแล้วนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว กดกดกด กด อืมไม่อยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็บอกว่าผมว่า ว่า ว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ สัตว์ ไอ้เหี้ย
เอาแม่งมาตกเลย
ไอ้เหี้ย สองคันเลยเอาคันไหนดีเนี่ย
ก็หันมาบอกว่า ตอนนั้นก็ ต่างคนต่างเข้ามาพูดคุยพร้อมยัง ว่า
โอ้ย
หลุด
ไม่หลุดไม่หลุดมันลอยเฉยนี่มีไซส์นิดนึง
อยู่
ขาดไหมวะ
อย่างว่าถ้ามาเข้าฝันบอกนะหนูไม่อยาก
เลือกเลย
เปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆดิ
ไม่ใช่มาทำที่ตัวแบบนี้ จริงหรือเปล่า หนูแม่เขาก็ดีใจที่ของแม่จะเจอแล้ว แม่จะได้ทำ
นะครับคันคันนี้เอาละ เอาเอาสองคันเลยเอาเอาเอา เอาเอาเอาคันนั้น ลากแล้วเอา เอายังอยู่ด้วยเอา
ก็
น่าจะยกติดนะครับคันนี้
ได้
โอ้โห โอ้เชี่ย มีน้ำหนักด้วย
ตอนแรก
อุ้ย
แล้วก็กลาย
ตัวมันเยอะดีนะ โอ้โอ้ เรียบร้อย
เลือก
มีไซส์มีไซส์ ไซส์ต้มยำ กุ้งไข่ด้วยสลัดไข่ไปแล้ว
โอ้ย ไหนไข่
ท้องมันในนี่ไง
เออ
เยี่ยมหมายนี้หมายเดียวสี่ห้าตัวแล้ว ได้อีกหนึ่งครับ
ไซส์
หลายทีเหลือเกิน
อุ้ยเกี่ยวเกี่ยวนี่มันด้วยไม่ได้เกี่ยวปากเลย
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวกะเกี่ยว ปี
ครับดูคันนี้นะครับ กุ้งกำลังจับนะครับ
โอ้ตัวประมาณนิ้วโป้ง
ใหญ่ไปเปล่านิ้วโป้ง ส่งนะครับส่ง หนีบอยู่นะครับ ตึงนะครับ เดี๋ยวยกกุ้งเล็กให้ดูนะครับ อันนี้ก็ล้างไว้ให้เบ็ดพลิกนะครับตึงแล้วนะครับ ไม่อยู่เหี้ย เอาแล้วดูดูดู วืดวืดวืด โอ้โหอีเหี้ย ใหญ่ด้วย หย่อนสายเลย
ผมก็ไม่รู้อ่ะ ไปรับมัน
เอาเลยมึงเดินพาไปเลยนะ
ที่หน้าโรงเรียนเนี่ยก็ยืนนิ่งร้องไห้อย่างเงี้ยก้มหน้าอย่างเงี้ยไม่พูดอะไรเลยสักคำหนึ่ง แม่ก็เรียกพ่อมาทีนี้ทุกคนเห็นนะครับ
ยังอยู่ด้วย
ก็ ตกใจแหละเพราะว่าไม่เคยเห็นน้องเป็นอย่างนี้ปกติน้องจะเป็นคนลักษณะนิสัยร่าเริงแล้วก็ชอบทำกิจกรรมเต้นอะไรนู่นนี่นั่นเงี้ยครับ
เอาอีกแล้ว
เป็นอย่างเงี้ยทุกคนก็ตกใจ
ลากอีกแล้วครับ
แล้วก็พาน้องนะครับเข้ามาในบ้าน เข้ามานั่งในบ้านพอเข้ามานั่งในบ้านเสร็จก็ท่าเดิมอะครับนั่งขัดสมาธิอยู่กลางบ้านแล้วก็ก้มหัวร้อง
อุ้ย ล้างไว้นะ
อย่างเดียวเลย
โอ้โห
พ่อเลี้ยงอะนะครับเขาก็ไปเอาพวก ของเครื่องรางของขลังที่เขามีนะครับสร้อยมั่งพระมั่งเอามาแขวนให้เอามา ใส่ให้ไว้ในมือ ก็อาการไม่ดีขึ้นครับนั่งอยู่มาสัก ครึ่งชั่วโมงสักพักนึงนะครับ
โอ้โหนี่ไง
ก็นั่งอยู่อย่างนั้นอาการไม่ดีขึ้น ทุกคนก็นั่ง
ต้องล้อหลอกไอ้เหี้ย
มองอยู่สามคนนะครับ
ต้องล้อหลอก
ก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า กูไม่ไปอยู่กับมึงหรอก เงยหน้าขึ้นมาพูดแต่เสียงที่พูดนะครับไม่ใช่เสียง
มีสามแยกสามแยกหนึ่งครับที่จะต้องเลี้ยวซ้ายไป มันเป็น
โหงเลย
อ่า ร้านสะดวกซื้อสักร้านหนึ่งครับ
เอานี่คันนี้เห็นไหม คันนี้คันนี้ดึงเลย
ไปจอด เพื่อน
ไอ้เหี้ยมันอยู่ริมตลิ่งว่ะ
บอกว่าอีกประมาณสี่สิบกิโล จะถึงถ้ำถ้ำนี้
โอ้ดู
ทุกคนพักกันเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ขับรถกันต่อครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสัก
อุ้ย
สี่สิบนาที
ทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันกลับมาเอาแน่ๆกุ้งนี่
ถ้ำถ้ำเนี้ยมันเป็นถ้ำที่แบบไม่ได้มีขนาดใหญ่โตมโหฬารอะไรครับแล้วก็มีความลึกลับซับซ้อนอยู่พอสมควร
มันจะ ไม่ทิ้งเหยื่อมันง่ายๆนะครับ
ก็จะมีพวกเจ้าหน้าที่
นะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แต่ก็กำชับกันว่า
เอาอยู่นะครับ
เฮ้ยพวกเราอ่ะอ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่าเขาไปกันกี่คนขออภัยครับเขาไปกันทั้งหมดห้าคนครับเป็นผู้ชายสี่คนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนผู้หญิงเนี่ยชื่ออีฟ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
อีฟจะเป็นคนที่แบบชอบ หินย้อยพวกนั้นมากเลย
กินย้อนนะครับ
ก็คือตาตึงกับสิ่งสิ่งนั้นนะ
เฮีย
ระหว่างทางที่กำลังเดิน
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ถ้ำนะ คุณอีฟเนี่ย คุณอีฟบอกว่าทางบ้านของคุณอีฟอ่ะ เขา เชื่อกันว่าการที่ออกไปไหนกับผู้ชายหลายๆคน
โอ
มันอาจจะทำให้เป็นแบบ
้
ผีมาบังตา ทำให้หลง
อื้อหือ
เพราะว่ามันตั้งแต่ ในถ้ำแล้วครับเขาหลงจาก เสียงความกลุ่มเพื่อนของเขา
แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งดีดหนีเอาไปเลย ก็ หลังจากลุยกันมาทั้งคืนนะครับก็มาจบที่
ไปไหนไม่ถ่ายกุ้งเหรอ
ข้างแรมครับ เดี๋ยวจะถ่าย ให้ดู ว่าผลงานเป็นยังไงนะครับ โปรอึ่งครับขอดูจุ้งหน่อยครับ มีไซส์มีไซส์แล้วก็ตัวเล็กๆเยอะเหมือนกัน ก็ประมาณสักยี่สิบตัว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ประมาณสัก โลนิดๆ สวัสดี เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย อืม เอาละ